ไปไหนแล้วนั่น
นู่นว่าโดนอุ้มอยู่นู่นปะ ก็ไม่ใช่ นู่นก็ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้
อันนี้
แล้วสายอุ้มไว้แป๊บนึงดิพี่เหมือนแป๊บนึง
ได้
อ่ะ ที่รักทำไมมีแต่เลือดอีกแล้ว
นั่นนี่อ๋อโดนพ่อฆ่าตาย ไหนเล่าสิเป็นไงมาไง
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ก็มาเล่าให้ฟังสิว่าพูดอะไรมั่ง
ไม่เอาอะ
ไม่เล่าให้ฟังหน่อยว่าคุยแล้วพี่เฮียเมอ
ไม่มีอะไร อะไรจะโทรไปบอกฝันดีที่รักไง
ไม่เอาเราเลิกแล้วเหรอ คุยไปยัง
คุยแล้ว
คุยว่าไงมั่ง ยังไม่อยู่ช่างมัน ไม่ได้ยินหรอก
เออ
เจ้าแมวยังไม่ไปอีกเหรอ
หนู
เกิดผิด
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
หนูเกิดผิด ป้าหนูกลับว่าโอ้ยหนูว่าไม่ได้อะป้า โอเค
ว่าไงมั่ง
ทำไมอ่ะพี่อากิ
ไม่ง่วงเหรอ ไม่พี่ถามเป็นห่วง
พี่อา
สวัสดีครับลุง
ยังอ่ะ
จ้า
ก็ตอนนั้นว่าจะไปแล้วแหละแต่ว่าทันเดอร์มาพอดี
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าคุยอะไรมั่ง
ก็ ไม่ได้คุยเยอะแหละก็โทรไปหาเขา พี่เขาก็ทำงานแก๊งอะเขาก็ไม่ว่างอ่ะ
เขาพูดว่าไงมั่ง
แฟนเขาอยู่แก๊งเฮียเหรอวะ
ก็บอกอะไรกันไปมั่งก็คือหลัง
อยากรู้เลยอะ
ก็
จากนี้ก็คือเลิกคุยเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อืมก็บอกเขาว่าเขาเหนื่อยไหม
ไงอีก
เขาก็รู้นะว่าเขาไม่มีเวลาให้อ่ะ ก็เลยบอกว่าก็อยากคุยอยากคุยให้มันรู้เรื่องเพราะว่ามันไงมันก็ไม่รอดอ่ะ
แล้วยังไงต่อแล้วเขาว่า
ก็ถามเขาแบบนี้มันจะรอดไหม เพราะว่ามันเวลาให้กันมันแทบจะไม่มีเลย พี่เขาก็เข้าใจเขาก็บอกว่าเขาก็ ไม่อยาก ให้มันเป็นแบบนี้
อ่าฮะ
ก็เลยคุยกันแหละก็เลยบอกว่างั้นเป็นพี่น้องกันดีกว่าไหมมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรด้วยไม่ต้องมานั่ง รู้สึกผิดแบบนี้อะ
อืม
ก็เลยคุยกันแล้วก็ตกลงว่าเป็นพี่น้องกันก็ได
มันทำไมแมวร้องเอ้ยสมควรแล้วพี่
้ เพราะว่าปัญหาแก๊งเขาก็เยอะแล้วแหละ เวลาเขาน้อยด้วย
ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งเราไม่ต้องมานั่งคอยไม่ต้องมานั่งพะวงว่า
ห้าเดือนเอง
ห้าเดือนเลยเหรอ
ใช่
อืม
สู้คนเป็นปีไม่ได้แล้วเนาะ
ฮะ
อ่ะ
มันไม่เหมือนกัน
ก็บอกไงเป็นปีก็ผ่านมาแล้วนี่แค่ห้าเดือนเอง
เวลามันน้อยอ่ะมันไม่มันไม่ค่อยได้เจอกันนะ
ห้าเดือนกับการ ห้าเดือนกับการที่อยู่คนเดียวอีกต้องกี่เดือนถูกปะล่ะ
นั่นแหละมันก็ จบแหละมันก็ไม่แย่หรอกก็คุยรู้เรื่องแล้วล่ะ
อันนี้แล้ว
เขาจะได้ไม่ต้องมานั่ง คอยคิดด้วยล่ะ ว่าจะมีเวลาให้เมื่อไหร่ แต่ก็เข้าใจพี่เขานะเขาก็คงไม่ว่างจริงๆอ่ะ
อืมเข้าใจ
ม้าเดี๋ยวลูกไปเอาข้าวให้ม้าก่อนนะยี่สิบจาน
ได้ค่ะลูก
แก๊งกำลังสร้างไง มองข้ามไปก่อนแล้วกัน
ใช่มันหลายอย่างไง เพราะว่าเขาเริ่มใหม่ด้วยอ่ะปัญหาแก๊งด้วยแล้วก็
เดี๋ยวรอหน่อย
story ไปใหม่ด้วยอะมันก็เลยแบบต้องฟื้นอะไรหลายๆอย่าง
ดีแล้ว
อืมก็เลยปล่อยให้พี่เขาอยู่กับกับแก๊งอะไรดีแล้วไม่ไม่ต้องมานั่งพะวงเรื่องเขาด้วยไง
ถูก ก็ถึงบอกว่าให้เลือกคนที่ใส่ใจถ้าแบบว่ามีแล้วไม่ใส่ใจก็อย่ามีดีกว่า
ก็อยู่กับที่รักไง
ใช่เดี๋ยวมาอยู่เล่นได้บ่อย
ใช่ปะ ก็อยู่กับที่รักแหละก็เข้าเวรแล้วก็อยู่กับที่รัก
ๆก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็มาอยู่เล่นด้วยบ่อยๆเพราะว่าที่รักก็อยู่คนเดียวละ
ที่รักก็ทักมาหาคนดีเวลามานะ
ไม่ได้ โอ้เขาตื่นตั้งแต่แปดโมงเช้าเนี่ยที่รัก
เขา เขาไม่รู้จะเข้ามาทำไมไงมันไม่ใช่เวรตัวเองอ่ะ
ไม่ถ้าไม่มีอะไรทำเข้ามาได้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันนั่นแหละ
คนเรามันก็กลายวันนี้แหละนะ
ทำอะไรเอาไหมมาทำอะไรที่รัก
แต่ว่าคนละแบบกัน
เขาไปตกปลา
เขาตกได้ไหมเขาตกไม่ได
แล้วก็ที่รักก็เป็นดีเล่นกับเขาไง
้ ตกบนเรือโคตรน่ากลัว ไปรับเคสทีโคตรทรมานเลย
ทำไมอ่ะ เออแต่มันตกน้ำลึกไงลึกมาก
ทรมานมากนะที่เรารู้ป่ะกว่าเขาจะงมเจออะ ตอนแรกจะโทรไปบอกฝันดีที่รักเฉยๆเอ้ย
เย้ แฟนโสด
นี่เหรอ
ไม่ได้โสดมีที่รักไง
ฮะโอ้เหรอ
ใช่ใช่ใครอ่ะเธอใครอยู่บนหลังหนูอ่ะ
พี่โทไง
อ้าวหน้าตาไอ้นี่บักไม่เห็น
พี่ก็แก่เหมือนกันปู่ก็แก่
พี่ก็
ฮัลโหลครับหมอคนไหนครับ
หัวดำเหมือนกัน
แล้วมันจะได้ไม่ต้องมาเสียใจ
อืม
ไอ้แก่ไหม
ไม่เอ้ยหายแล้วปู่
ไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอก
ก็ไง
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะเดินต่อแล้ว
สมควรแล้ว
ก็แค่ปล่อยให้เขาเป็นอิสระแค่นั้นเอง
ดีดีดี
นะ
ต่อไปนี้
เวลาก็ต้องมาหาเขาดิ
ไม่ต้องคุยใครละ อืมได้เดี๋ยวมาหาบ่อย
มันตอนนี้เขาหมดเวรก็ได้เพราะว่าถ้าเขาเวรอยู่น่าจะอยู่แต่ห้องสาม
ๆได้ก็มาตอนที่เราไม่เข้าเวรเลย
เห็นลูกบอกจะขอเบอร์ที่รักไว้ด้วย น้องก็เหงานะที่รักน้องมาขอเขานั่นเนี่ย
ใช่เหรอ
อืมน้องแบบมาคนเดียวเหมือนกันน้องไม่มีครอบครัวเลย น้องบอกหมด passion มาก ก็เลยแบบมาคุยด้วย ก็เลยตกลงรับมาดูแล ก็เลยแบบตอนนี้ก็เลยอยู่กันสองคน เขามีน้องอีกคนหนึ่งนะที่รักน้องผู้ชายอ่ะนามสกุลเดียวกันเลย
ดีแล้ว
เอาไว้เดี๋ยวพามาคุยด้วย
ใครอะ
ผมเหมือนกันนี่แหละหัวฟ้าฟ้า
ได้ หัวฟ้าเต็มเมืองเลยเว้ย
อันนี้สอบมาเลยสอบเข้ามาแบบเป็นหมอกับเขาเลย
อ๋อไม่เปื่อยเหรอ
อืมเข้าคนเดียวกันเลย
อยู่เวรเดียวกันปะ
ไม่เดียวกัน
ดีละอันนั้นอะ
เหนื่อยชะมัดเลยที่รัก
ก่อนนะ
ตำรวจเยอะจัง ก่อนนะ ว่าจะโทรไปบอกฝันนี้ที่รักให้เราไม่น่ามาเลย
ไม่อ่ะก็ที่เราบอกเลิกกับคนนั้นทั้งทีก็ต้องมาแสดงความยินดีหน่อยปะ
ก็บอกที่รักแล้ว ฮะ ไม่ดี
อ๋อแสดงความเสียใจทันที
ไม่ อยากให้ที่รักตอนแรกว่าจะโทรไปบอกฝันนี้เฉย
อะไรก็มาหาก่อนจะนอนนี่
ๆเอาว่า
ไอ้มันสี่ทุ่มห้าสิบแปดอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ้าวนึกว่าจะรีแล้วนะนี่
เขายังไม่เลิกตีกันเหรอไม่รู้อะไม่ได้เข้าวอลเมื่อกี้นี้อะ
ไม่รู้
น่าจะแบบตีทิ้งมั้ง
อ๋อ
น่าจะไม่อุ้มแล้วล่ะมั้ง ที่รัก
อ้าม ไม่เป็นไรไง เหงาก็เนี่ยเนี่ยมาหยุมหัวเนี่ย เหงาก็เนี่ยมีคนให้หยุมหัวละ
ไม่เหงา
มาม้ามาม้า
จ๋า
โอ้ขอแทรกไปนึงมามาม้าตัวมาม้าเต็มหรือเปล่า
ตัวมาม่าเหรอ
มีน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ ใช่ใช่
ว่างอยู่ มาว่างว่างเยอะเลยล่ะ
อันมาม้าไปเอาข้าวแป๊บนึงได้หรือเปล่าหนูซื้อมาแล้วอ่ะ
ได้
แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวมาม้า
อยู่ไหนอะ
เหมือนจริงปะเนี่ย โอ้เหม่อปอเหม่อทิพย์
เราก็รู้อยู่แล้ว
เมื่อเขาเลิกจริงนะเนี่ย
ผมบี้ก็น่าเจ็บน่าดู จุนถามว่าเหงาไหมถ่ายรูปให้จุนดูนะ
เห็น
ไม่ได้อะมันมันไม่เห็นหนูอะ
ลงไหม
ได้ลองกัน
ที่เราเข้าไหม
ได้ อุ๊ยหิวพอดีเลยแปดสี่เก้า
เราซื้อข้าวมาไว้ในรถ ที่เราจะไปตอนไหน
หลังนี้ยังเข้ามาอยู่เลย เดี๋ยวไปทำงานกับป้า
อ๋อ เขาน่าจะเข้าไปก็น่าจะไปพักเลยมั้งเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปนอนด้วย
ได้
หนาวไม่ต้องมากันได้เข้าใจไหม
มาสิ หลังเลิกทั้งทีไม่มาได้ไง
ก็เดี๋ยวค่อยคุยวันอื่นก็ได้ไง นะที่รักนะ
ก็จะเสียใจกว่านี้นะนี่
อ่ะที่รัก
ไม่ก็รู้ว่าเสียใจ <laughs> แต่นึกว่าจะเสียใจมากกว่านี้
รักกูปะเนี่ยนี่มึงรักกูจริงปะเนี่ย
ไม่ ไม่ก็นึกว่าจะเสียใจมากกว่านี้
ไม่มันก็เสียใจว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่เสียใจ
ก็รู้ว่าเสียใจไง
แต่มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นไงก็คุยกันเฉยๆอ่ะ
ก็ใช่ไง
แต่ก็เสียใจแหละ แต่มันทำใจมานานแล้วปะ
แค่คุยไม่ได้คบอ่ะเนาะ
ใส่ลมณ์เชี่ยอะไรนะฮะมิลิน
เออเจ็บอยู่นะคำนี้
เจ็บอะไร
ไม่ต้องเจ็บหรอก
เจ็บดิคุยไม่ได้คบเนี่ยอันนี้เจ็บเจ็บจริง
เห็นเจ็บเลย
อ่ะซ้ำกันอีกปะเนี่ย
ไม่เจ็บเท่าผมหรอกครับคุณ
เดี๋ยวบอกจะไม่ซ้ำกันไง
ไม่ได้ซ้ำคนซ้ำไม่ได้อยู่นี่คนซ้ำอยู่หลัง ที่เอามาด้วย
คือเอามาซ้ำเหรอ
ไม่ใช่ มาก็เหม่อเดี๋ยวไม่เห็นนี่
ที่รักก็ไปทำงานต่อใช่ปะ
ทำไมไม่ทำหลังลีนู่นมั้ง
ทำอะไรดีลูก
อะไรนะมา
อย่า
ทำอะไรดี
อย่าไปให้แม่มีแฟนอีกนะรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันยังร้องตามเขาอยู่เลยที่รักเมื่อกี้
ไอ้ยไม่มาร้องไห้หนูทำตัวไม่ถูกไอ้
แล้วหนูจะทำตาม
ป้
เขา
เขา
า
เขาเขามาหาเหรอ
ทำไมอ่ะ ไม่เขาไม่ได้มาหา
ไม่
มันก็ตัวเดียวกับ
เขาฟาร์มอยู่อ่ะ แต่ว่านี่โทรไปแหละโทรไปคุยกับพี่เขาตอนแรกพี่เขาก็จะมา แต่ว่าไม่อยากให้พี่เขามาไงมันเขาก็ทำงานแกงอยู่ ก็เลยโทรคุย
เอาหน่าเจ็บกว่านี้ก็เคยผ่านมาละเรื่องแค่นี้
จริง อยู่กับไอ้ตัวนี้ก็ได้นะ หมอก็เยอะมาก
เราปรึกษาคนที่เจ็บ
จริงๆวันนี้หมอเยอะ
เราปรึกษาคนที่เคยอกหักดูไหมล่ะ
อ่า
ใครอ่ะ
ฮะ
อ่า
ป้าลูกขอเบอร์หน่อยได้หรือเปล่า
หกแปดสามสองห้าครับ
ที่รักหรือเปล่าอกหักอ่ะ ใช่ปะ
ไม่เคยอะดินี่นี่พี่ผมเคยอกหัก ถามพี่ผมได้นะ
สมหน้า
เอ้า
แล้วตอนนี้ที่รักคุยกับใคร เฮ้ยโหมีอะไรนักหนาวะ
ไม่ ไม่คุยครับ
อ่า ชิงนางหรือเปล่า
น่าจะใช่ปะ จริงนะเปล่า ทำไมฮอหมอไม่เท่แบบฮอตำรวจมั้งวะ
เออ
นะหนูว่าปะทำไมเราต้องขับฮอ ลูกออสตลอดอะ
คือพอ
เหมือนปะล่ะหนูว่าเหมือนลูกออสปะ
จริง
หัวโตตูดแบนอะ ที่รัก
ครับ
พี่มิลินครับ
จ๋า
ธุระอยู่หรือเปล่า
ว่าไงคะ
เหงา
เออเหงา
ใช่หนูขี้เกียจไป
เอาลูกพี่ไปเล่นไป
โอเค
เหงาไปเคสอุ้มอ่ะ
ไปไปเอาลูกพี่ไปอุ้มไปหนู
เฮ้ยไปด้วยได้หรือเปล่า
ไป ไปเอาไปเล่นไป
แต่เราไม่มียศนะเราไปด้วยได้หรือเปล่า
ไปหนู หนูหยิบ
เดี๋ยวเราเกาะ
ได้
สนีไปเล่นไป
ใบพัดไป ไปไปไปหรือเปล่า
มีแต่คนไล่เราอ่ะ
พี่ก็ไปนี่ เออไปเล่นกันสองคน
เอาจริงเหรอ
คนเขาก็ทำงานเพื่อนเขาก็จะ
ก่อนไป ไปลูกหนูหยิบไป
เอา
ทำงาน
หนูหยิบไป
ฮะ
หยิบแสนดีไป
โอ้โอ้ผู้ใดมาหรอ
ไปไปเอาไปเล่นกันตรงนู้นไป
จริงๆด้วยเราเป็นคนเหนียด้วยกันนี่หว่าไปคุยกันรู้เรื่องไป
เออไปไปเออไปไป
ไปไปเขาไปประกาศตัวไปเขาไปแล้วเขาลดเลย
คนเงียบ
ไปเลยไปไหนก็ไปเลยเนาะ
ปวดหัวว่ะ โคตรปวดอ่ะ
คนเงียบ
อย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะเขาอ่ะ
อืม เออที่รักช่างมันไม่ต้องไปคิดถึงละอกหักก็แค่หมดกัน
ฮะ เสียงที่รักเบามาก
ได้ยินไหม
ว่า คือตรงนี้เสียงฮอเสียงรถมันเยอะอ่ะ
บอกว่าช่างมันอกหักก็แค่หมดกัน
ไม่ได้อกหัก แค่เลิกคุยกัน
อืม นั่นแหละ
มันไม่ได้อกหักโอ้ยที่รักใช้คำผิดนะ
นั่นแหละ
ก็แค่ ปรับสถานะเฉยๆไม่ได้อกหักซะหน่อย ที่รัก
ถ้าเสียใจไม่รู้จะจัดความจัดการกับความรู้สึกยังไงพี่ผมเคยเคยอกหักครับปรึกษาได้
ฮะ
เงียบเงียบไปเงียบเงียบต่อไป
ฮ่าฮ่า
<laughs>
ฮ่าฮ่า
นี่ไม่ได้ซ้ำนะ
ที่เราจะไปยัง
อ่าที่รักอาจจะไปยังมาส่งที่รักเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยตอนสิบห้าแล้วก็ไปละอีกสิบนาทีแล้วแต่ หาจุดสิบดีกว่า
อ๋อเออใช่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่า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 
แล้วที่รักก็ไปยาวเลยปะ หรือว่าที่รัก
ที่รักก็ไปพักนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเขาเข้ามาอีก
เออ
ไปทำงานกับป้า
เออเดี๋ยวที่รักไปเขาก็ไปละมั้ง
ฮ่าฮ่า
ได้
เฮ้ย
อันนี้คือซ้ำเติมนั่นนี่
ฮ่าฮ่า
ใส่ไม่ดีว่ะ
ฮ่า ฮ่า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  ไม่พี่อ่านเลยคำคำในโทรศัพท์พี่อยู่เฉย
ไม่มีใครถาม
ไม่ก็บอกว่ามันทำเติมไม่เคยทำเติมใครครับ
เหรอ
ใช่ใช่
เคเคเค
อุ้มแล้ว หมอหนึ่งคนครับขอหมอหนึ่งคน
นี่ไงชัวร์ ไปไม่ได้น้องยศน้อย
น่าจะคนที่โดนเอบนบนอะไรอ่ะ
ไม่ได้เหมือนกันน้องยศเท่ากัน
เอาตัวเยอะเยอะอ๋อ
ถ้าเป็นสีฟ้าคือยศน้อยแต่ถ้าสีขาวคือไปได้แล้วไม่ลูก ไปไม่ได้นะใช่ไหม เบื่อสองคนนี้วะ
ปัจจัยครับปัจจัยปัจจัยปัจจัยโอ้ยอย่างอันครับ
แม่แม่มาใจเข้าแม่แม่จะแม่จะเยียเขาจะมันจะอ่านแล้วเขาเออ
<laughs> ฟังออกด้วย
อุ้ย ชิบหายละอุ้ย
เงียบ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 
อุ้ย
ไม่ ไอ้พวกนี้ ฟังไม่ออกมากมาก กวนตีน ดื้ออะ
เรื่องมันที่รัก
ก็แต่ถ้าเป็นเสื้อสีฟ้ามันทำอะไรไม่ได้ออกเวรยังไม่ได้เลย ต้องเป็นสีขาวอะสูทขาว ยศเขาเนี่ยไปได้แล้ว
ยาฮูยาฮู
แต่ว่า ต้องเก็บเดือนใหม่อ่ะ มันถึงถ้าเราเข้าประจำหรือเข้าประเทศ
ลานี้ลาได้เป็นเดือนหรือว่าลาได้เป็นอะไร
ลาได้เดือนละสามวัน ลาอะไรเป็นเดือนวะ
หมายหมายถึงเดือนนึงลาได้กี่วันหรือว่าคิดเป็นยังไงไง เดือนนึงก็ออกมาลาทุกวันเลยสามวันอ่ะ
ก็ เดือนหนึ่งลาได้สามวันเราจะลาวันไหนก็ได้
ก็ลาเลย
ลาไปไหนอ่ะ
ลาลาได้สักทีลา
เออ
ลาก่อนให้เธอโชคด
ก่อน ไอเธอโชคดีี
ฉันยัง
เครียดว่ะ
จำได้อยู่เล
จำได้อยู่เลย
ย
ร้องเพลงเฉย
เคเคเค ที่ใครที่มัน
ๆไม่มีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับแม่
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 อะไรครับลูก
โอ้ สวัสดีครับพี่ลิลินก่อ ก่อครับ
โย
คนก่อ
แม่นครับ
โย อะไร
แฟนแฟนแฟนพี่ลิลินกะครับ
ทำไม
สวัสดีครับไอ้
ข้างหลังอะใช่แฟนเนี่ย
สวัสดีครับไอ้ เขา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 เบ้าใส่เฮาอ่ะ
เจ๊ไอ้ไม่ยิงอ่ะไม่ยิงสูไม่ยิง
เออเอ็งมองไงเป็นเอ็งมองไงเป็นผู้ชายวะ
เออไม่ยิงไม่ยิง
นี่
ไม่ยิงอ่ะไม่ยิงอ่ะเป็นเป็น
สวัสดีครับพี่สาว
สวัสดี
เอ
เออ
ครับ
อ
สวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีครับ
ไอ้คิงกระถามขอเลยเขามีหวานใจแล้วยังไอ้คิงกระถามเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคแล้วหวานใจมันก็ยืนอยู่นี่ไง
เอาเอา
ไอ้พวกนี้
ถามมีคนแล้วอ่ะ
เออฮาลืมขับขอโทษได้กระบะ
ถามผิดละ
เดี๋ยวพี่ซอยอ่ะ
เออเลี้ยวชิดซอยอ่ะ
กูในใจพวกมึงว่า
เอาไปเอาไป บอกมีใครอู้กับเขาแล้วมาใส่สูเขาไปไหนดีบะ
เป็นคนจังหวัดอะหยังกันกะ
วิ
เออ
โอ้ย
วิ
เออเอาเอายาวดินะมึงไม่ต้องไป
โอ้ย
อย่างมาขาวแต่เข้าวิว่าจากไหนเขาเอ้ยมาจากไหนมาไม่ใช่
ไหนละ
มาหมอหมอมีรถหลุดอยู่นะรถหมอหลุด
ยี่สานใช่หรอ
รถ
อยู่นะ
อ้าว
ไหนครับทาง
ฮะ
เนี่ยเนี่
ไหนครับ
ที่ไหนครับตรงไหนครับ
ยตรงตรงข้างหลังผมเนี่ย ทางรถไฟเนี่ยทางรถไฟเนี่ย
ตัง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 หลัง
เบิกรถ
อ๋อตังรถไฟ
มีรถหมอ
ไปดูดิ
อะครับ
พอสหลุดอยู่คันหนึ่ง
ไป ไปเบิกรถไปดูตอนนี้
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป ได้ครับ
รถใครอ่ะ
ถ้ารู้ว่ารถใครมันจะหลุดเหรอ
พูดคนเดียวค่ะ
ก็สิผมพูดลอยๆครับ ย่า
ไม่คิดเลยนะเนี่ยคนรักคนเคยรักกันเขาพูดกันแบบนี้
ไอ้พอร์ตเหรอคันนั้นอ่ะ
ข้างไหนข้างเนี้ยนะ
ใช่ใช่ของทีโร่เปล่า
พี่หมวยอยู่นี่หรือเปล่า
เบิกรถไปดูเร็ว มีคนไปยัง นี่กว่าจะเบิกรถกูว่ามีคนเอาไปแล้วมั้งนะ ที่รัก
อาย
ใช่เหรอ
ที่รักอยู่เวลาไหนมั่ง
อยู่แปดโมงถึงเที่ยงคืน
อุ้ย
แม่นเลย
มาทำไมอ่ะ
แต่วันนี้น่าจะเกิน
มามามีสเก็ตหรือเปล่าลูกยืมได้ไหมอ่ะ
ตื่นเอง
มันยืมได้เหรอวะ
ได้ได้กะได้กะ
ไม่รู้ น่าจะได้อยู่กับ
มันยืมกันได้เหรอ
บอกว่า
กระเป๋า
สเก็ตกิฟไม่
ไม่ได
กระเป๋าหนู
ได้ครับสเก็ตกิฟไม่ได้
้
อ่ะมาได้
เออก็คิดอยู่มันให้ไม่ได้หรือเปล่า
เออ เอ๊ะไอ้คิงอู้หาไปกันแล้ว
ไปไปมึงวิ่งกันไปสองคนน่ะไปวิ่งไป
ได้ได้ได้
อ๋อ
ไปเร็ว
ไอ้ชี้หายไปเออ
นี่ไงเอารถคันนี้ไปไง
เอ้ย
ไม่ได้หมอห้ามขับรถ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอาเหรอ
ประชาชน
โอ้ไอ้ชี้อย่ามาบัก
ไม่รู้
ไม่ใช่เหรอห้ามเหรอ
ใจเหรอชี้ว่ากันเลยอ่ะ
เขาห้ามขับอ่ะมันหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงดีกว่า
เออ
ไปรถแก๊งด้วยล่ะ ไป
โอ้ชี้อย่ามาตัวบักอ่ะ ว่าว่าว่าไงมา
วิ่งวิ่งวิ่ง นี่ถ้ามึงวิ่งตั้งแต่แรกป่านนี้ถึงละ
ไปพ่อพ่อต้องไปตรงไหนวะพ่อไปตรงไหนวะ
นู่นหลัง
เขาบอก
เออ
ที่รักไปยัง
ยังเอ๊ะสิบห้ายังอีกสามนาทีเดี๋ยวไปละ
เดี๋ยวเขามานะ
สี่
ใช่ปะวันนี้
เอ้ยขอดูก่อนหนูก็ไม่แน่ใจ ซูมได้ปะ หน้าตาหรือเปล่า หนูไม่เห็นหน้า คนนี้เหรอ
ห้าคนนี้นะ อยู่ วี เค บี ปะ
ไม่รู้หนูไม่แน่ใจว่าเขาอยู่แก๊งไหน
ใช่ปะวะ มันต้องเป็นหัวสีฟ้าไม่ใช่เหรอวะ
เออเขาเขาหัวเขาไม่ได้ใช้หัวสีนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ปะเขาหัวสีฟ้าปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีฟ้า
เขาเป็นหัวสีฟ้าอยู่
สีฟ้าน่าจะไปเปลี่ยนตามมั้ง
ก็งงเนาะ เวลามีกันทำไมมาหากันไม่ได้
เออพอบอกเลิกปุ๊บมาหาได้เลย เอ๊ะแปลกๆใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่ใช่ก็แค่สงสัยเฉยพี่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้อะไรนะแค่สงสัยเฉย
เออหนูก็สงสัยเหมือนกัน
ไปดีกว่า เราถึงเวลาละ ขึ้นให้หน่อย
ถึงไหนไม่
ไม่จำไว้หรอกผมไม่จำผมไม่ทำร้ายใครเรื่องเพราะเรื่องหัวใจหรอกครับ แต่คน ถ่ายรูปแรกกันขึ้นก่อนก็อยู่นี่อยู่โรงพยาบาล